บายศรีนี่สำคัญกับงานสรงน้ำพระธาตุเจไดเนี่ย บวงสรวงล่ะ
บวงสรวง
ส่วนใหญ่เทวดาที่เราเชิญนี่เป็นใคร
เทวดา พระอินทร์พระพรหม เทวดาตังบน ทุกท่านทุกพระองค์นะ เทวดานะ เทพเจ้าอยู่ตังบนนั่นนะ พระอินทร์สวรรค์ พระเวสสุวรรณ พระเจ้าวิษณุ อย่างก็จะมีอยู่หั้น ตังบนแม่นหมดที่เป็น
บางตี้นะ บ่เทพว่าเจ้านะ ตี้เทพเจ้าเปิ้นเยียะนะ เปิ้นจะมีเฉพาะกะเทพ โคมนี่เขาเยียะมาจ้างนี่
อ๋อ
ตี้แบบหางป๋านี่นะ
ประกอบกันเชือก
แม่นครับ
ตัวนี้เยียะลวด
ตัวนี้เขาเยียะมาจ้าง
อ๋อ นี่คือเป็นแนวคิดของทางกลุ่มเราเอง
เออ กลุ่มเราเอง
เรายังเป็นกลุ่มอนุรักษ์บายศรีเราอยู่นะ
อย่างของหมู่ยายเนี่ย ฮับเทพฮับเจ้ามันน่ะ เนี่ย มันเลยเกิดขึ้นจากนี่ ไปหัดมา ก็เปิ้นจ้างมากี่ปันก็ เปิ้นแค่ปันเอี้ย แล้วเปิ้นบ่สอนเฮาเลยนะ
เลยฮะ
ตี้ว่าจ้างเปิ้นมาทำบายศรีครั้งแรกนะ
เปิ้นสอนแค่อันนั่นแหละ
เออ นี่นะเปิ้นว่าอันนะ เปิ้นว่าอีแบบนี้นะ นี่นะ เนี่ยตัวอย่างมันเนาะ เปิ้นจะสอนว่าเอี้ย แล้วเปิ้น แล้วแต่ของเฮานั่นนี่นะ นี่เปิ้นจะสอนว่าเนี่ยตี้เอี้ย สอนเฮาแบบนี้ เปิ้นอย่างเงี้ย เปิ้นสอนเฮาแบบนี้ นี่เด้อ นี่เด้อ อี้แหละ นี่นะ นี่ เปิ้นสอนเฮาแบบนี้ แต่อี้ เอามายืมแมทก็มา เปิ้นสอนแบบนี้ สมมุติว่า 10,000 ไอ้นะ อันนี้
หมื่นคือ 10,000 ชิ้นเหรอแม่
10,000 บาท เฮาจ้างเปิ้นมาสอน สมมุติ เออ เปิ้นอย่างหื้อแบบนี้ อ่ะ มี
ชิ้นเดียว
ชิ้นเดียวแค่นี้
สอนแค่ชิ้นเดียว
เออ แล้วเฮาก็ต้องเอามาลื้อ ลื้อแบบ เออ เอามาลื้อ เฮาพอว่า
จ้างเปิ้น 10,000 สอนที่
เออ แป๋งนะ
ที่เหลือเราเรียนรู้เองใช่ไหมครับ
เออ เรียนรู้เอง
นี่คือหมายถึงเหมือนมอบขันครูไว้เหรอแม่มั่วเหรอ
ผมตัวนี้ก็แป๋งแค่เนี้ย
โอ้ เขาขอเนี่ยจี้
ผมตัวนี้ก็แป๋งแค่เนี้ยเฮา
เออ
เนี่ย เปิ้นว่า นี่ ตั้งเอาเอง ความคิดเอาเอง เปิ้นจะสอนเอาแค่นี้
คนเดียวหมดเลย
เขาต้องเรียนรู้เอาคนเดียว
นี่แค่นี้ ดุยหัวดีหน่อย ดุยตัวจ๋ำ ดุยตัวจ๋ำเด้อ แล้วเอามาแกะ แกะ แกะทุกอย่างนะ มาแกะ แกะนี่
แกะไปคำชะโนดนะ บูชาที่สองก็ถวายแล้วตั๋วมาแกะไป
อ๋อ ไปดูที่คำชะโนดด้วย
เออ
แล้วทำไมต้องเปิดเพลงตลอดด้วยแม่
เออ อันนี้แบบ
องค์อยู่ องค์เป็นภาษา
เราเชื่อว่าให้ครูมาปกป้องมาดูแลเราด้วย
เอี้ย อย่างตี้ว่า ดุยไปคำชะโนด ไปปู๋จาบายศรีเปิ้น 1,500 ตั๋วนึ่ง
ครับ
บ่ว่าเก็บว่าหยังเอามาบ้าน ว่าขอเอามาบ้านได้ก่อ มีก็เอามา เก็บแบบไหนแบบไหนนะ เฮาก็เอามาลือ
แล้วเฮาก็เก็บไปให้ เก็บ ฝึกเป๋นจ้าง
ต้องมาฝึก
ออกแบบได้ขายได้ละ
เออ พญานาคอย่างหมู่นั้นนะ
เป๋นผ้าก็ได้ เป๋นหยังก็ได้
เออ เป๋นผ้ากระจ่าง เป๋นกระจ่าง เฮาต้องเอามาเนี่ย มานี่ เอามาแกะ แกะ แกะดูว่าเป๋นเนี่ยตี้ดีมันหัวดีเนาะ จ๋ำดูกับมาบอก นี่มันก็แกะ แกะ แกะ แกะ
จ๋ำ
เป๋นก๋านเป๋นงานของเฮา บ่าเดี่ยวมันก็นิยมกั๋นนะ แต่ก่อนแต่มันก็บ่มีบ่ มันบ่มี บ่าเดี่ยวนี้ ก็ได้เนี่ยได้ก็ดี เป๋นบารมีของเฮา เป๋นราศีของคนทุกๆ คนนะ
แม่มวดทำมากี่ปีแล้วครับ
กี่ปีแล้ว
กี่ปีแล้วแม่มวดที่เราเอาบายศรีมามีส่วนร่วมกับสรงน้ำพระธาตุ
ตั้งแต่ตี้เขา
ปีตี้เจ้าไม่เนาะ
ปีตี้กระดง นั่นลุ้นนะ นั่นลุ้นนะ
แม่มวด บายศรีนี้เราเรียกบายศรีอะหยังก็
นี่เทพ นี่คือพรหม
อ๋อ นี่บายศรีพรหม อันนี้เทพทั่วไปเหรอครับ
บายศรีเทพ
นี่บายศรีพรหม
ต่างกันยังไงแม่
ไอ้เล็กๆ เปิ้นฮ้องปากชาม
บายศรีปากชาม อันนั้นบวงสรวงอะไรครับ
รวมเลย รวมนี่หมดเลย สมมุติ อันนี้เปิ้นมี อันนี้กูละเนาะ เทพพรหม เดี๋ยวปากชามมันกู เดี๋ยวปากชามกูนั่นน่ะ ถวายในพระวิหาร แต่ไอ้ถวายพระประธานพร ถวายไอ้หยังก็ ลืมจื้อมัน
ก็ขอพรจากท่าน
เออ
คือเราขอเชิญเทวดามารับรู้
จากท่าน เออ เปิ้นฮับฮู้ เปิ้นจะขึ้นสีฮู้ก่อน จั๊นฟ้า 15 จั๊นดิน 14 เมืองบาดาล มันจะไปถึงหมด นี่นะ เปิ้นต้องเปิด
ขึ้นสักเค
ขึ้นสักเคละ เปิ้นจะขึ้นสักเค อาจ๋ารย์ขึ้นสักเคนะ เออ เปิ้นจุดธูป 16 จั๊นฟ้า 15 จั๊นดิน แหม 14 เมืองบาดาล อย่างตี้เฮาเยียะอย่างหมู่นี้ มันจะไปถึงหมดเลย
เปิ้นจะรับรู้
เออ เปิ้นจะฮับฮู้ตี้ว่าเฮาจุดธูปเฮาเยียะหยังนี่ เปิ้นจะฮู้หมดเลย มันจะไปถึงเปิ้นหมด
เปิ้นลงมาประทานพร
อ๋อ อันนี้คือพรหมใหญ่เนาะ
พรหม
โอ้โห
16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 วังบาดาล
ก็คือนับจากตรงนี้เลยใช่ไหมครับ ตัวเลขพวกนี้เกี่ยวกับจำนวนกีบนี้ด้วยใช่ไหมครับ
นับกีบเลย 16 เลข
อ๋อ นี่นะ 16 พระพรหมนี่เป็น
บางคนตี้เขามาวัดมาทำบุญตี้วัด บางคนตี้เปิ้นเข้าใจ๋ตังในกรุงเทพฯ เขาไปทำบุญกรุงเทพฯ มันจะบ่ถึง เขาอยากให้ถวายเจ้าภาพ เอาซองเสียบตรงนี้ทำบุญ
อ๋อ
เพราะว่ามันบ่ค่อยมีจ้ะนี่
ใช่ครับเนาะ
มันบ่ค่อยมี อันน้อยๆ ก็ 20 30 100 อย่างอี้เนี่ย แล้วตรงนี้ก็ 100
อันนี้เครื่องบวงสรวงเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เนาะ
เรียบร้อยเจ้า พุทธประกาศ อันนี้ครับ เอาเนี่ย เอาเนี่ยครับ
เขียนมา มันก็ถูก แล้วก็พระสงฆ์เปิ้นจะอ่านต๋ามเขียน ขึ้นต้นด้วยคนต๋าย ลงท้ายด้วยคนเป๋น